พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งปัญญาและความสำเร็จ หากพูดถึงเทพเจ้าฮินดูที่คนไทยรู้จักมากที่สุด พระพิฆเนศต้องติดอันดับต้นๆแน่นอน เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนที่อยากประสบความสำเร็จในการเรียน นักธุรกิจที่อยากให้การงานราบรื่น หรือแม้แต่นักแสดงศิลปินที่ต้องการแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ พระพิฆเนศคือเทพที่ทุกคนระลึกถึงก่อนเริ่มต้นสิ่งใหม่เสมอ พระพิฆเนศไม่ใช่เพียงเทพเจ้าผู้มีเศียรเป็นช้าง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการขจัดอุปสรรค และการเริ่มต้นใหม่ที่งดงาม วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของพระองค์ ตั้งแต่กำเนิด ความหมายของรูปลักษณ์ ตำนาน ความเชื่อ ไปจนถึงวิธีบูชาที่ถูกต้อง ตำนานกำเนิดพระพิฆเนศ ตำนานเล่าขานกันมาหลายเวอร์ชั่น แต่เรื่องที่เป็นที่นิยมที่สุดคือ พระแม่ปารวตี พระชายาของพระศิวะ อยากมีโอรสคอยดูแลท่าน จึงนำผงขมิ้นมาปั้นเป็นเด็กชาย แล้วรดด้วยน้ำชำระกาย ก่อนเป่าลมปราณให้มีชีวิตขึ้นมา กุมารนั้นได้รับหน้าที่เฝ้าประตู ขณะพระแม่ปารวตีเสด็จไปสรงน้ำ วันหนึ่ง พระศิวะกลับมา แต่กุมารไม่รู้ว่าเป็นพระบิดา จึงขวางไว้ไม่ให้เข้าไป พระศิวะทรงคริ้ว จึงฟันศีรษะกุมารนั้นขาดไป พระแม่ปารวตีโศกเศร้ายังใหญ่หลวง พระศิวะจึงสั่งให้เหล่าเทพนำเศียรสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่พบมาแทนหัวเด็กชาย และสิ่งที่เจอคือ ช้าง จึงนำเศียรช้างมาต่อเข้ากับร่างกุมาร พระศิวะประทานชีวิตใหม่ พร้อมมอบนามว่าคเนศหมายถึงผู้นำหมู่ชนนับแต่นั้นเป็นต้นมา ความหมายเชิงสัญลักษณ์ของพระพิฆเนศ รูปลักษณ์ของพระพิฆเนศเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ทางปรัชญาลึกซึ้ง เศียรช้าง ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ ฉลาด จำแม่นและมั่นคง หมายถึงปัญญาและความหนักแน่น งวงช้าง ความยืดหยุ่นและความสามารถในการแก้ปัญหาได้ทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ หูใหญ่ ความใส่ใจ รับฟังเสียงของผู้ศรัทธา งาข้างเดียว ตำนานเล่าว่าพระพิฆเนศหักงาของตนเองมาใช้เขียนคัมภีร์มหาภารตะ สื่อถึงการเสียสละเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ท้องใหญ่ ความสามารถในการโอบรับทั้งสุขและทุกข์ หนู มูสิกะพาหนะ หนูแม้ตัวเล็กแต่แทรกซ้อนเก่ง สื่อถึงการเอาชนะกิเลส และการควบคุมสิ่งเล็กที่อาจสร้างปัญหาใหญ่ได้ พระพิฆเนศในฐานะเทพแห่งความสำเร็จ พระพิฆเนศมีหลายพระนามเช่น คณปติ แปลว่า จอมเทพแห่งหมู่ชน และวินายกะ แปลว่า ผู้ขจัดอุปสรรค ในพิธีกรรมสำคัญของศาสนาฮินดู ไม่ว่าจะเป็นงานแต่ง งานก่อสร้าง หรือพิธีศักดิ์สิทธิ์ใดๆ มักเริ่มด้วยการบูชาพระพิฆเนศก่อน เพื่อให้การงานราบรื่นปราศจากสิ่งกีดขวาง นักเรียน บูชาเพื่อขอปัญญา ความจำและความเข้าใจ นักธุรกิจ บูชาเพื่อความมั่นคง กิจการเจริญรุ่งเรือง ศิลปินและนักสร้างสรรค์ บูชาเพื่อแรงบันดาลใจ เพราะพระพิฆเนศทรงโปรดศิลปะ ดนตรีและบทกวี การบูชาพระพิฆเนศในไทย ในเมืองไทยเราพบศาลและรูปเคารพพระพิฆเนศอยู่หลายแห่ง เช่น ศาลพระพิฆเนศห้วยขวางกรุงเทพ ศูนย์กลางผู้ศรัทธาทั้งไทยและต่างชาติ มหาวิทยาลัยศิลปากร มีพระพิฆเนศเป็นตราสัญลักษณ์ เพราะถือเป็นเทพแห่งศิลปะ จังหวัดนครนายกและฉะเชิงเทรามีองค์พระพิฆเนศขนาดใหญ่ที่ผู้คนไปกราบไหว้ไม่ขาดสาย เครื่องบูชาที่นิยมได้แก่ ดอกไม้สีสด โดยเฉพาะดอกดาวเรืองสีเหลืองทอง ผลไม้ เช่นกล้วย อ้อย มะม่วง ขนมโมทกะ โมดัก ขนมอินเดียที่เชื่อว่าเป็นของโปรดพระองค์ นมหรือน้ำอ้อย วันสำคัญคือ วันคเนศจตุรถี ตรงกับเดือนสิงหาคมถึงกันยายนของทุกปีในอินเดีย จะมีพิธีใหญ่โต ส่วนในไทยก็มักจัดพิธีบวงสรวงเช่นกัน เคล็ดเสริมดวงจากการบูชา สีมงคล สีส้มและสีเหลืองทอง สื่อถึงพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และปัญญา เลขมงคล หนึ่ง และ ห้า คาถาบูชาคือ โอมสีคเนสายะนะมะ หมายถึง ขอนอบน้อมแด่พระคเนศผู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้อคิดจากพระพิฆเนศ หากมองในแง่ปรัชญา พระพิฆเนศสอนเราว่า ต้องมีปัญญาที่มั่นคงเหมือนช้าง มีความยืดหยุ่นเหมือนงวงช้างที่ปรับใช้ได้ทุกสถานการณ์ มีหัวใจที่รับฟังเหมือนหูใหญ่ของพระองค์ และกล้าที่จะเสียสละเพื่อสิ่งที่สำคัญกว่า บทสรุป พระพิฆเนศจึงไม่ใช่เพียงเทพที่มีรูปลักษณ์แปลกตา แต่คือเทพแห่งการเริ่มต้นใหม่ ผู้ชี้ทางสู่ความสำเร็จ ด้วยพลังแห่งปัญญาและการขจัดอุปสรรค ทั้งชาวฮินดูและชาวไทยต่างศรัทธาในพระองค์ เพราะทุกครั้งที่เอ่ยนาม พระพิฆเนศ เรากำลังเรียกพลังแห่งความสำเร็จ ความมั่นใจ และการก้าวผ่านสิ่งกีดขวางในชีวิต จบบทความ